สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ สูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรงบน้อยของเรานะคะ สูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรงบน้อยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรลูกของสูตรงบน้อยนะคะ สูตรงบน้อยจะเป็นสูตรแม่นะคะ ที่แอดแยกออกมาจากงบน้อยนะคะ แล้วก็มาเอา 25 คู่นะคะ จับใส่งบน้อยนะคะ เพราะว่าในงบน้อยมันให้แค่ 2 คู่มันให้น้อยนะคะ แอดบ่สะใจนะคะ เป็นที่น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ ก่อนที่แอดหันไปใช้สูตรใหม่ค่ะ หันไปใช้สูตรใหม่นะคะเพราะมีช่วงหนึ่งที่สูตรงบน้อยมันหลุดนะคะ นี่มันอุ้ยมันก็บ่ถือว่าหลุดปานใดเนาะทุกคนเสียดายมากๆ ไม่งั้นเราจะได้เม็ดเดียวกัน1งวด2งวด3งวด4งวด5งวด6งวดติดเลยนะคะ กับงวดล่าสุดที่ให้664นะคะ ทุกคนนี่งวดนี้มันก็ให้93นี่งบน้อยนี่ดูถูกบ่ได้เลยเลยค่ะ เวลาเข้านี้เข้ากระหน่ำเลยนะคะ แต่ว่าเวลาหลุดก็กระหน่ำเช่นเดียวกันมีครั้งหนึ่งที่มันหลุด8งวดติดนะคะ ทุกคนโอ้ย8พอ8งวดติดนะคะแอดก็ตามของแอดอยู่นั่นแหละค่ะ พอตัวนี้นะคะ หลุดแค่2งวดหันบ่ตามได้บ่ะแอดก็เลยทิ้งนะคะ ทิ้งไปใช้สูตรใหม่นะคะสำหรับสูตรงบน้อย ทิ้งไปใช้สูตรใหม่ปุ๊บมาเลยงานเข้าเลยบาทนี่เข้าทั้ง5งวดติดงวดที่6กับงวดที่6แล้วออก64นะคะ โชคดีนะคะ ที่แอดตัดสินใจกลับมาเอาชุดนี้ทันนะคะ ตัดสินใจเอานี่แหละค่ะ ต่อไปสิบ่นอกใจสูตรนี่ละค่ะ นอกใจเลยเป็นจังไดเห็นผลบ่บาดนี้ไปเพิ่นไปลองของใหม่เด้ค่ะเออตายแอดแหลดเลยค่ะ ของใหม่ ของใหม่ก็มันก็เข้าอยู่เข้างวดเว้นงวด2งวด3งวด โอ้ยเนาะทุกคนเนาะจังซี่ละการตัดสินใจแอดถึงลงให้ทุกคนนะคะ พยายามลงให้ทุกคนดูทุกสูตรเลยนะคะ แล้วก็มีสถิตินะคะ ช่องแอดนี่เป็นช่องที่ชอบเก็บสถิติมากนะคะแอดชอบเก็บสถิติหวยนะคะ ชอบเก็บไว้ดูค่ะ คนมันชอบเลขเนาะทุกคนแอดมากค่ะแอดชอบตัวเลขมากนะคะ ให้นั่งคิดนั่งหยังหมดคืนแอดก็เฮ็ดได้ค่ะ จริงๆได้แอดมากมากค่ะคิดอยู่หั่นละหวยค่ะ มื้อหนึ่ง108,000สูตรเนาะเอามาดูกันนะคะ ผลหวยออกนะคะ6ตัวนะคะ734นะคะ734 601นะคะ46นะคะ บนก็คือ601นะคะ ล่าง46ก็เข้าตัวกลับไปนะคะ4664นะคะ เป็นสูตรเม็ดเดียวนะคะ สายรูดเท่านั้นที่จะรอดนะคะ แต่ถ้าตัวเจาะรอดแบบนี้ก็เต็มๆนะคะ ดีใจด้วยก็ขอให้งบน้อยเข้าอีกนะคะ FC จะได้ปังกันเนาะงบน้อยเข้าอีกนะคะสำหรับท่านที่ถามหาเลขบัญชีนะคะแอดก็ว่างให้เมื่อสุอันนี่แหละค่ะ จะได้เห็นนะคะสิได้เห็นเด้อบ่แม่นว่าสิอันนี้เด้อเพราะว่าอันว่างเลขบัญชีและแอดแห่งยานเลขเคลื่อนอยู่เด้อค่ะบ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่าส่วนมากแอดจะเอาไว้ในหวยหุ้นนะคะสำหรับเลขบัญชีแอดนะคะ อันผู้ใดอันผ่านไปผ่านมาเห็นอันกะ อันบอกหมู่ในเด้ออันนี้เด้อจ้าอันเลขบัญชีแอดเด้อบางครั้งนะคะแอดก็ไม่ได้ไอ้นั่นนะคะ ไม่ได้เห็นคอมเมนต์นะคะแอดก็เมื่อยกว่าสิตอบเนาะ FC ว่าใส่หมดแล้วแอดว่าซั่น เอา บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังค่ะ อันนี้เด้อ อันนี้เด้อ เลขบัญชีแอดค่ะ เลขบัญชีแอดเนาะ เลขบัญชีแอด เผื่อแบบว่าอยากสนับสนุนนะคะ ค่าสมุด ค่าปากกา ค่าน้ำผิวขาวแอด ค่ายาลดความอ้วนแอด ประมาณจั่งซั้นล่ะค่ะ ซื้อมาให้แอดกินแหน่ โอ้ แต่แอดสูนค่ะ อีน้ำมันคอลลาเจนแอดนี่ แอดถืกโกงไป 50 กรัม <laughs> นี่นะคะทุกคน นี่เด้อ แคปไว้นะคะ แคปไว้ค่ะ เพื่อได้โอนให้แอดจัก 4-5 แสน โอ้ย นั่นล่ะค่ะทุกคน เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ แอดก็แบ่งปันฟรีเลยค่ะทุกคน แบ่งปันฟรีนะคะ แบ่งปันฟรีนี่แหละค่ะ แค่เข้ามารับชมคลิป รับชมอันนี้ก็ได้มาเฮมากรี๊ดนำกันนี่แหละค่ะ ก็บ้าบ้างนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ทุกแนวทางก็เป็นอย่างนี้นะคะทุกคน เข้าใจเด้อคำว่าแนวทางเด้อค่ะ ช่องแอดเด้อค่ะ ใครที่แบบว่าพูดจาไม่สุภาพ หรือมาประชดประชันอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ แอดนี่ แอดเป็นคนไม่ค่อยชอบพูดนะคะ แบบว่าเรื่องจั่งซี้บ่อยากเว้าให้ FC เพิ่นระคายหูเนาะ บางทีพูดเยอะมันก็สิเป็นแบบ อุ้ย อิหยังคือเว้าแต่จั่งซี้เนาะ แอดก็จะขออนุญาตบล็อกเลยนะคะ อันนี้แจ้ง FC ที่เข้ามาใหม่เด้อค่ะ แอดจะขออนุญาตบล็อกเลยนะคะ บางทีมาประชดประชัน ผู้ใดคอมเมนต์บ่ถูกตาข้อยบล็อกอย่างเดียวค่ะ แอดบ่ถามหน้าถามหลังเด้ บล็อกอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าเฮาแบ่งปันแนวทางหวยกันเนาะ แค่หวย คลิปหวยหัวก็หงอกพอแฮงแล้ว โอ้ย อ่านคอมเมนต์ให้สบายตา แต่ว่าแนะนำได้นะคะ แนะนำได้ โอ้ย แอดอันนั้นอันนี้ จั่งซั้นจั่งซี้ เสียงบ่โอเคเลย จั่งซั้นซี้ อย่างเงี้ยแนะนำได้ค่ะ อย่างนี้เรารับชมรับฟังนะคะ เฮารับฟังเนาะ นี่นะคะ ก็เข้าไปเต็มๆ ที่ 6446 นะคะ มาจากสูตรงบน้อยนะคะ แอดก็ไม่นอกใจสูตรงบน้อยแล้วนะคะ โอ้ย บ่ต้องย้านดอก แอดก็เว้าให้มันครบ 8 นาทีนี่ล่ะค่ะ ตัวเลขนะมันเขียนไว้แล้ว มันปึ๊บไปเทื่อเดียวโลด ถ้าสิให้แอดเขียนไปด้วยแล้วพูดไปด้วยนะคะ จาก 6 เจ้าก็สิได้เป็น 9 ไปจั่งซั้นแหล้ว 9 แล้วจาก 64 ก็สิได้เป็น 60 ประมาณนั้น ประมาณนั้นนะคะทุกคน มันก็สิบ่เขียนเลขผิด เขียนเลขถูก ขนาดแบบว่าเขียนเลขไว้แล้วนะคะ บางครั้งแอดก็ยังเขียนผิดนะคะ ต้องแบบว่าพยายามสิแบบบ่แก้นะคะ ไม่แก้ก็พยายามแก้ไขสถานการณ์เอานะคะ แบบไม่พยายามจะขีดฆ่านะคะ เพราะมันก็สิหกนะคะ นี่มาดูงบน้อยของเรานะคะ งบน้อยของเราเนาะ ซึ่งเป็นสูตรแม่ไสละสมุดงบน้อยของ หันอยู่ลูกปิ่นนี่ แอดก็เมิดเสียงแล้วค่ะ เมื่อยแล้วค่ะ คลิปเจ้าแม่ยังไม่มานะคะ เอางบน้อยไปก่อนแล้วกันนะคะ นี่ล่ะ ข้อยอยากได้อันนี้ล่ะ เอา มีเข้ามีหลุดเด้อ ทุกคนว่ากันไปตามแนวทางเด้อค่ะ วันจันทร์ผ่านไปนะคะ ก็หมานก็เฮงกันไปนะคะ เหลือพุธกับศุกร์ค่ะ บาดนี้ แอดข้อยบ่ได้หวยอันฮานอย อันหวยอันไทยเลย มาเอาลาวเด้อ ว่าซั่นก็ตามนี้เลยนะคะทุกคน อยู่ที่ทุกคนจะเลือกเอานะคะ ช่องแอดนะคะ 108 พันสูตรค่ะ แอดเฮ็ดให้เมิดซุสูตรค่ะ ช่องแอดนะคะ โอ้ย บ่มีตัวเน้นดอก พวกเจ้ามักสูตรใดเจ้าก็จัดโลดค่ะ ประมาณนั้นนะคะ ช่องแอดนะคะ อีหลีเด้ แอดบ่มีตัวเน้นเด้ มาเน้นหยัง เน้นโตเน้นกับโตแอดมักค่ะ แอดบ่มักแอดก็บ่เน้นค่ะ นอกที่เหลือจะเป็นตามสูตรนะคะทุกคน มาดูนะคะ งวดวันที่ 18 นะคะ วันพุธที่ 18 แม่นบ่นางให้ไปที่ 5 นะคะ 5850 นะคะ หรือทุกคนจะเอาไปตัดเล่นก็จะได้ 08 85 แล้วก็ 05 นะคะ แต่ขอแค่ 5 มานะคะ สายรูดรอดแล้วนะคะ สายรูดนะคะ อันนี้ก็เดินมายาวนานนะคะ 6 งวดติดแล้วนะคะ 6 งวดติดแล้วทั้งบนทั้งล่างนะคะ ทุกคน 6 งวดติดแล้วได้ เอาแคปค่ะ 5850 นะคะ 5850 ค่ะทุกคน 085 นะคะ ตัวหนังสือแอดก็น้อยแน่ใหญ่แน่เด้อค่ะ อันย่านอีเมียเพิ่นบ่เห็น อันเมื่อก่อนเขียนตัวเล็กๆ นะคะ อีเมียว่า โอ้ย เอฟซีว่า โอ้ย แม่ตาบ่ดีลูกว่าซั่น อันเขียนตัวใหญ่กว่านี้เนี่ย อันใหญ่ละเด้ <laughs> พอเวลาลืมนะคะ เวลาลืมมันก็จะเหลือตัวแค่นี้นะคะ นี่ เกือบตัวเล็กอีกแล้วนะคะ ดีนะ หางยังขึ้นไปให้อีกนิดนึงนะคะ นี่ พยายามจะเขียนตัวใหญ่แล้วนะคะ พอแอดลืมมันก็จะเหลือตัวประมาณนี้แหละค่ะทุกคน แล้วเผลอๆ หน่อยก็นี่เนาะ มันเป็นค่ะ อันนี้ก็ลืมคาวค่ะ ลืมคาวว่าสิเขียนตัวใหญ่ๆ ค่ะ ก็เลยเหลือตัวแค่นี้ก็เลยไม่แก้ไขนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเลอะสมุด สมุดจะไม่สวยนะคะทุกคน แอดเป็นคนเขียนหนังสือตัวใหญ่ๆ บ่เก่งค่ะ เขียนไปเขียนมามันลืมค่ะ มันลืม เขียนไปเขียนมาตัวหนังสือจะเล็กลง เล็กลงนะคะทุกคน นี่เด้อ แคปค่ะ สูตรงบน้อย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แคปแล้วบ่ แคปแล้วเด้อ มาต่อกันเลยนะคะ เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวเอามาจากงบน้อยเลยนะคะ เราจะไม่นอกใจสูตรงบน้อยนะคะ เม็ดเดียวแอดเอามาจากสูตรงบน้อยเลยนะคะ นี่เลย แต่ว่าเพิ่มตัวเจาะไปอีก 3 คู่นะคะ เพราะว่าสองคู่ข่อยบ่สะใจ โอ้ย สมุดข่อยก็หมดละ เหลือสองหน้าสุดท้ายค่ะ สมุดหมดแล้ว เล่มนี้นะคะ เล่มนี้นะคะนี่ โอ้ย ใช้ดีเด้อเฮ้ย เล่มนี้ เอา นี่กล้องก็ตั้งจังซี่ล่ะค่ะ เอามาดูกันเลยนะคะ งบน้อยแล้ว เม็ดเดียวนี่เราเอามาจากงบน้อยนะคะ เข้าไปที่ 5 นะคะทุกคน 59 50 51 52 53 นะคะ ซึ่งชนกันแล้วนะคะ ชนกับงบน้อยนะคะ ชนกับงบน้อยตัวนี้นะคะ นี่ชนกัน ชนตัวนี้งวดก่อนชน 46 นะคะ เอาลองดูค่ะ อีหยังกะซ่าง ขอแค่ 5 มาทุกอย่างจบแล้วค่ะ วันพุธนะคะ ขอแค่มี 5 แค่นั้นแหละค่ะ จะบนหรือล่างก็ได้ เอฟซีบอกแม่นบ่ เฮ้ย ทุกคน แอดง่วงค่ะ โอ้ย คลิปสุดท้ายแล้ว รอแนวทางหลานไม่ไหวนะคะ รอแนวทางหลานไม่ไหวแล้วนะคะ แอดก็สิไปนอนก่อน เอาแคปเอาเด้อค่ะ 5 นะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีอีกเด้อค่ะ แอดก็สิไปนอนก่อน แอดง่วงค่ะ อันนี้คลิปสุดท้ายจริงๆ แล้วค่ะ ไม่ไหวแล้ว ตาจะปิดแล้วนะคะ มีแนวทางให้เอฟซีเบิ่งแล้วค่ะ มื้ออื่นจั่งว่ากันใหม่ค่ะ อันนี้แอดอัดคลิปหลังหวยออกเลยนะคะ หลังหวยออกตัดอัดคลิปต่อๆ กันเลยค่ะ เพราะว่า ทุกคนจะได้มีแนวทางดูนะคะ ที่จริงๆ ก็รอแนวทางหวยลาวพัฒนาหลานนะคะ รอบ่ไหว แอดก็เลยอัดสูตรนี้ลงก่อน เอฟซีว่าถืกใจหลายว่าซั่น ข้อยท่าสูตรนี้ว่าซั่นนะ เอาไป เอาไป ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีอีกนะคะ ขอให้เข้าอีกเต็มๆ นะคะ ทุกคน พินิจพิจารณากันดูนะคะ วิเคราะห์กันดู เพราะว่าช่องแอดมีหลากหลายสูตร หลากหลายแนวทางเลยนะคะ ว่ากันไปตามสูตรนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า